กราบสวัสดีนะครับ เดินครับเดิน เดินครับเดิน จุจุ <laughs> อยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งอีกเช่นเคยนะครับ อุ้ย อะไรล่ะ โอ้โห เดินจากปากซอย มาหลังซอย พี่น้องฟังซอย นี่ครับถึงหลังซอยแล้ว ขึ้นปุ๊บ มุดปั๊บ ยืน ยืนเก๊กเลย <laughs>
จอดดับเครื่อง
<laughs> รอปูนก่อน
เราเทปูน
ครับ เย็นนี้ผมก็ พี เอ็ม อีกนะเนี่ย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัวเดิน
ตอนเย็น
ครับ ไม่ได้ทำโม ถ้าถ้าแกโทรมาบอก
ช่างกำลังว่างก็
อืม
ต้องถ่ายไปตั้งแล้วผม ทั้งวันนะ
ทำ ถ่ายเองครับถ่ายเอง ทำเองเลย
เดี๋ยวค่อยน้ำมันมาให้
ครับ ดูยางพี่น้อง หวานเจี๊ยบ
นี่จะร่อนเลย
<laughs>
นี่ได้แล้ว
โอ้ เอา เหยียบอะไรทำไมเป็นเส้นเงี้ย ปะ เป็นเส้นเงี้ย เส้นตัดเลยนะ เนี่ย
โอ้ยรอยเขายางอัดดอกรอยเขาต่อ
อ๋อ
มึงเห็นไหมนะเขาเปิดแก๊สใส่กันเนี่ยที่เขายิงกันตายอยู่นะมึงเห็นไหม
<laughs> ข่าวอะไรนะ ป๋า
จะรอดทอง
<laughs> เลาะไปเลาะมาเลยเนี่ย
เรียมเรียมเก่งเลย
<laughs>
ช่างบอก แปลสูตรมาจากไหน เขาก็เขาทำกันอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว ไม่มีใครเขาไปย้ำแล้วทุกวันเนี่ยบางทีย้ำ
ไม่ย้ำหรอก
ย้ำปิ้น บางทีอะ เบรกเบิกก็ทั้งนั้นไล่ลมอะ
โอ้ย ช่าง ครับ โอ้จอดแล้วพักบ้าง
ล้างแล้วรถอ่ะโอ้ล้างเสร็จไม่ยอมขึ้นมาเลยเนาะกลัวฝุ่นกรอบว่า อยู่ตรงนั้นนะฟาดกาววิ่งกอกคอดีนักละ ไปไหนมาใจว่าไปล้างรถรั่วไปไหน โอ้โหก็คือล้างนานแท้
<laughs> ขับไปจอดร่มรอโน่น
โอ้โหได้ด้วย
เอาขับไปโน่น
ทำไม่เป็นโอ้โหโน่โน่
เอา <laughs>
ไอ้เพชร
ขับไปจอดโน่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกล้อก่อน
ต้องไอ้อ้วนลูกของครับ โยกโอ้โหนั่นน่ะ ขับแรงๆทุกคันนะ
เป็นรถบดเล็กนะครับขนาดจิ๋ว เครื่องคูโบต้า พอแล้ว ตรงนี้แหละป๋า
หายแล้วผมก็ต้องเปลี่ยนน้ำ ยางรถไปเหยียบคือไอ้ เล็กคนเล็กขาดเขา เลยปั๊มมัน จะเปลี่ยนยางแล้วไว้ แก้มยางขาดตรงไงเนาะ เอาเลี้ยงความช่วยที่รถไปดีๆไปเหยียบไอ้ เยียงไอ้ตัดเป็นสามเหลี่ยมไปไหม
เช็คน้ำมันเครื่อง คำเตือนเช็คน้ำมันเครื่องก่อน
ไอ้เศษเหล็กไอ้
ทำงานทุกวัน ตรวจเช็คน้ำมันหม้อน้ำ
จะเปลี่ยนยางเลยคนคนแรกเอายางอะไรออกมาเขาเปลี่ยนใส่แม็กใหม่เลย
ตัวนี้น่าจะเป็นไฮดรอลิกนะครับ มีไฮดรอลิก
ที่คอยออกไปนั่นที่คอยไอ้ว่า
ระบบกระแทก
เพื่อไปไปนั่น ได้
พอแล้วไม่เห็นไอ้แพรวอ่ะ ไม่เห็น
อี เอ สามสามศูนย์ อี สาม คูโบต้าป่ะ
มีน้ำกินหรือว่าน้ำขึ้นรถมา
ตัวนี้อะไรนี่น้ำนะครับ ครับ
ท้ายบุญท้ายลงคลิป
ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ